กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Station Bird นะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปิดแพ็คสัตว์เลี้ยงนะครับ วันนี้เราจะผสมให้มันได้ส้มเนาะ ถ้าวันนี้ดวงดีนะครับ โอกาสที่เรามีเพชรเท่านี้ เราก็จะอาจจะได้ส้มนะครับ ถ้าดวงโชคร้ายสุดๆ ผมก็คงจะไม่ได้อีกเช่นเคย งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เดี๋ยวเราไปหาทำเลแป๊บหนึ่ง เราไปหาทำเลสวยๆก่อน ยืนบนเมืองแล้วกันนะ มา เราพร้อมนะครับ เรายืนมองสัตว์ส้มของชาวบ้านเขา เราจะเอามั่งนะครับ มันเริ่มกันเลยดีกว่า แพ็คแรก เริ่ม อือหือ ส้มไม่ออกนะครับ ออกน้ำเงิน เกลือยับยับนะจ๊ะ จัดอันที่สองจ้ะ ส้มมาขอสักสี่ห้าใบ หกใบได้ไหม โอ้โห ใบเดียว ส้มมาใบเดียว ดูสีอื่นสิครับ โอ้โห ดูความเกลือครับ เต็มที่คือสีเขียวเลยนะ อันเนี้ย สีส้มเนี้ยครับ ถ้าเราเปิดมาถ้าไม่ได้น้ำเงินก็จะเป็นม่วงนะ เอาเป็นว่าขอให้ได้ม่วง โอ้โห น้ำเงิน ไม่พอต่อไปก็แพ็คที่สาม เฮ้ย อะไรอะทำไมแพ็คที่สามมึงมาอย่างนี้ ไม่เอา ไม่เอา พักแป๊บหนึ่ง พักแป๊บหนึ่ง ดวงแล เกลือจะจัด เกลือ เกลือแบบ อือหือ เกลือแบบอือหือเลย หน้าสั่นเลยทีเดียว อืม อะไรอ่ะ อันนี้มันขึ้นเตือนอะไรอ่ะ ไม่ขึ้นเตือนอะไร นี่ มันไม่ได้ขึ้นเตือนอะไรผม ไม่ใช่เหรอ หรือขึ้น ไม่ขึ้น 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 โอเค ฮู้ ต่อไป แพ็คที่สี่ ยังคงความเค็มอยู่นะ โอ้ย ส้มไม่มาอีกแล้ว อันนี้เต็มที่มาเขียว แพ็คที่ห้า โอ้ ส้มก็ไม่มา แพ็คที่หก โอ้ย ผมใจร้อนไปปะเนี่ย ขอพักแป๊บหนึ่ง ทำใจแป๊บหนึ่ง รวมสัตว์เล่นก่อนแล้วกันนะ ดูมันไม่ค่อยโอเคเลยนะตอนนี้ โอ้โห คิดดูผสมห้ายังแตกเลยครับ โอ้ งั้นผมจะผสมทีละสี่แล้วนะ ผมรู้สึกว่า อ่ะ ลองสาม อ้าว สามติด ดูห้าสองรอบไม่ติดแต่สามติดนะครับ ดูมัน รอบนี้ขอสี่ สี่แตกนะจ๊ะ อ่ะ รอบนี้ห้าตัว ห้าตัวติด ห้าตัวติด สามตัวติดนะครับ อ่ะ สี่ตัวอีกรอบ สี่ตัวไม่ติด ขอสามอีกรอบสิ สามไม่ติด อ่ะ ห้า ถ้าห้าติดแสดงว่าใช่เนาะ อ่ะ ห้าไม่ติด ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อ่ะ ผมจะผสมแต่สามแล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผสมมากไปกว่านี้มันก็เปลือง แม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่า ต่อให้คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แตกอะ เพราะฉะนั้นเราจะผสมไปเรื่อย อ่ะ สามแตกสามรอบแล้วนะ สามแตกสามรอบเท่ากับเราผสมหกแตกรอบหนึ่ง อ่ะเนี่ย ผสมสามรอบติดรอบหนึ่ง อ่า ติด เราจะเปิดเขียวด้วย โอ้โห เปิดเขียวผสมเขียว ขอสามสักสามรอบนะ อ่า รอบสองไม่ติด ขอสามสักสามรอบ อ่า ติดฮะ เห็นไหม สามติดนะ งั้นผมผสมสามอย่างเดียวดีกว่าไหมอ่ะ อ่า หนึ่งรอบไม่ติด สองรอบไม่ติด นี่รอบสาม รอบสามผมจับผสมน้ำเงินเลย นะครับ ถ้ามันมาอย่างนี้ ถ้ามันมาอย่างนี้ ม่วงออก โอ้โห ม่วงไม่มา ชีวิตพลิก โอ้โห เกลือเค็มๆ เท่ากับ ที่เราเปิดเพชรไปหกรอบไม่มี ไม่เท่ากับไม่ได้อะไรเลยนะครับ อันนี้คือศูนย์เลยนะ ศูนย์จริงๆ อือหือ ส้มไม่ออกเลยฮะ เริ่มเครียดกับมันแล้วเนี่ย มาส้มมาครับ ส้มมาแล้ว ขอสองสามใบได้ไหม สองใบ สองใบติดม่วงหนึ่งได้ไหม ติดม่วงหนึ่งได้ไหม ม่วง ม่วงหนึ่งครับ โอเค ม่วงหนึ่งโอเคอยู่ โอ้ย เปิดอีก อันหนึ่งนะครับ ส้มมา อือหือ ไม่มา ไม่มาก็ พักสักครู่ อันนี้เรา อีกห้ารอบ ห้ารอบเราได้กล่องส้ม เพราะฉะนั้นผมเปิดห้ารอบดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ โอเค ทำไมผมถึงเปิดห้ารอบนะครับ เพราะเราเปิดครบร้อยรอบเราจะได้ของพวกนี้ทั้งหมดเลย เรากดรับ รับ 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 กล่องพวกนี้นะครับ มันจะเปิดคือขั้นต่ำได้สีน้ำเงิน เนาะ สีน้ำเงินหกกล่อง ไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับ น้ำเงินอยู่แล้ว เอาม่วงมาก่อนเลยแล้วกันเนาะ เพื่อความตื่นเต้น เอาม่วงมาก่อนเลย อ่ะ พี่กบแข็งแรงจ้า อ่ะ ตอนนี้สีน้ำเงินยังเหลืออีกสามกล่อง สองกล่องสุดท้าย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในคลังกันนะครับ ว่าเราจะผสมได้กี่รอบอะไรยังไงเนาะ แล้วผมจะจัดขึ้นผสมม่วงกี่ครั้งดีกว่า ตอนนี้ม่วงมีสามนะครับ แล้วก็น้ำเงินมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว เดี๋ยวเราผสมไล่ขาวขึ้นไปก่อน เราจะผสมขาวอย่างละสามนะครับ อย่างละสาม อย่างละสามเนาะ เราจะไม่ผสมเยอะนะครับ พอรู้สึกว่าประมาณ สามสี่ รอบมันก็ขึ้นแล้วอะ ซึ่งอ่ะ รอบที่สี่เนี่ยผมว่าติด เนี่ยครับ สี่รอบติด อ่ะ ติด อ่ะ บทจะติดมันก็ติดเลยอ่ะ แตก อ่ะ ติด <coughs> นะ ความรู้สึกเราผมแบบ ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะ ภาวนาขอให้แค่แบบ จริงๆ ไคลแม็กเราขอแค่ขึ้นส้มแค่ตัวเดียวผมพอใจแล้วครับ คลิปนี้ จะหลับฝันดีเลยถ้าส้มติดนะ ถ้าไม่ติดนี่แทบจะเลิกเล่นนะครับ <laughs> บอกเลยว่าถ้าไม่ติดนะ ตอนนี้แทบจะเลิกเล่นเลยนะ อืม อันนี้ขอเปิดด้วย เลขห้าก่อนละกันเนาะ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้า ถ้าไม่ติดเราจะผสมทีละสาม สาม โอเค ลุ้นครับว่าขึ้นม่วงไหม ไม่ติดนะครับตัวแรก ไม่ติดนะครับตัวที่สอง ไม่ติดตัวที่สาม เอาละสิ ผมตื่นเต้นกับมันอีกแล้ว ขอให้ติดครับ ไม่ติดคือจบนะ สาธุขอให้ติดเถอะบุญของข้าพเจ้า ขอคลิปนี้ เพียง เพียง คุย อ๋อขออภัยคำหยาบครับ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็จบกันเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอและขออภัยในคำหยาบด้วยครับ